คลายเครียดคลายเครียด อ่ะอย่าโชว์อายเขา โอ้โห ดีนะว่าไม่ใช่หาเหา <laughs> มันเป็นการหางอกด้วยค่ะเด้อ จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมันคลายเครียดนะเนี่ยเวลาปวดหัวหรือว่าเหนื่อยขึ้นมาถ้าใครมาจับหัวเนี่ย ถ้าใครมาจับหัวเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย มันก็จะเอ่อโล่งเบาคือสมองก็ ไหลตามคิดตามมานะ โอเคนะคะเพื่อนๆเอ่อเอาเทคนิคเทคเอาเทคนิคนี้ ไปลองใช้ดู อย่าโชว์อย่าโชว์อย่าโชว์
เตรียมยังเตรียมยัง
นิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอาบน้ำกัน ตัดผมตัดผม ตัดเอง
ตัดผมเอง <laughs> เอ่อทรงโปรดทรงโปรดนะคะตัดเองสืบเนื่องจากว่า เอ่อ
เอาแล้วงอกผมงอกหลาย
มันยาวอ่ะมันยาวไวอ่ะ ทำไงอ่ะก็เลยซื้อเอ่อเครื่องตัดผมมาตัดเองได้หันหน้ามาสิหันหน้ามาสิ
งอกหลายครับ
พอ ตัดเองเด้อค่ะเด้อ คือเอ่ออาจจะบอกว่า อยากจะบอกว่า ผลลัพธ์ที่ออกมาอาจจะต้องใช้หมวกอีกหนึ่งอาทิตย์ <laughs>
ไปข้างล่างไปข้างล่าง
ท่านใดที่สนใจร้านนี้นะคะ
นี่ไล่ตีน
ตัด
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
จะถามขอขอสัมภาษณ์ช่างหน่อยนะคะว่าตัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ฝั่งนี้พอแล้ว
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง เก็บหน่อยค่ะเก็บหน่อยเก็บหน่อยเออโอเคขมแมวดีเยี่ยม ฝั่งนู้นตัดนะคะส่วนฝั่งนี้หางอ
เอาละเอาละ
เอาละเอาละพอเหอะ พอเหอะอีกหน่อยมันจะไม่เหลือแล้ว นั่นนั่นนั่นยังขายเองอีก
ยัง
ข้างหลังมันเบิดแล้ว ลาย
ได้บ่
เด็กที่โลกค่ะอุ้ยค่ะน่ะอุ้ยเด็กที่โลกค่ะ